เงินช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัย ได้ถึงวงเงินคนละไม่เกิน 40,000 บาทนะครับเป็นข่าวจริงที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐได้จัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยนะครับเขาเรียกว่าโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ซึ่งหลักเกณฑ์ก็คือจะให้งบประมาณในการซ่อมแซมบ้านโดยไม่จำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างรวมทั้งค่าบริหารจัดการ และค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน 22,500 บาทโดยถัวเฉลี่ยทุกรายการ อันนี้ก็คือใน กลุ่มที่1นะครับได้ไม่เกิน 22,500 บาทก็ดูตามความเหมาะสมของแต่ละกลุ่ม ส่วนกลุ่มที่2ก็คือค่าซ่อมแซมบ้านโดยจำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเช่นการย้ายห้องน้ำหรือห้องนอนใหม่ทำหลังคาใหม่หรือการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุรวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน 40,000 บาทโดยถัวเฉลี่ยทุกรายการ คือกลุ่มที่2นี่ก็คือต้องปรับปรุงเยอะหน่อยนะครับก็เจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาตามความเหมาะสมว่าจะต้องปรับปรุงน้อยในกลุ่มที่1ก็ได้ไม่เกิน 22,500 บาทหรือว่าต้องปรับปรุงเยอะก็อยู่ในกลุ่มที่2ได้ไม่เกิน 40,000 บาทนะครับก็เป็นไปตามความเหมาะสมและการพิจารณาของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งหากผู้สูงอายุท่านใดหรือว่าคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับผู้สูงอายุและเห็นว่าผู้สูงอายุท่านนั้นอยู่ในบ้านเรือนที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมและเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนนะครับก็ต้องการจะติดต่อช่วยเหลือนะครับท่านก็สามารถติดต่อได้นะครับโดยขอให้ท่านนั้น ไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัดก็คืออยู่จังหวัดไหนก็ไปจังหวัดนั้นนะครับหรือว่าจะไปที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าศูนย์พัฒนาสังคมอยู่ตรงไหนสำนักงานพัฒนาสังคมอยู่ตรงไหนเบื้องต้นก็ขอให้ท่านไปติดต่อที่เทศบาลอบต.หรือว่าสำนักงานเขตในพื้นที่ของท่าน ก็ไปแจ้งว่ามีผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนและสภาพบ้านชำรุดทรุดโทรมเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายได้อยากจะได้รับเงินสนับสนุนช่วยเหลือในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนี้ก็ให้เทศบาลอบต.เป็นหน่วย พื้นฐานเบื้องต้นในการติดต่อประสานงานให้กับท่านนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนี้นะครับก็คือมีฐานะยากจนรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอ ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ กรณีที่อยู่อาศัยและหรือที่ดินที่เป็นที่ตั้งของที่อยู่อาศัยไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือทายาทต้องอาศัยอยู่จริงไม่น้อยกว่า1ปีและได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ให้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ก็คือถ้าเป็นบ้านตัวเองเป็นที่ดินตัวเองอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดอาศัยอยู่บ้านแต่ว่าเป็นที่ดินคนอื่นเนี่ยก็ต้องอาศัยมาแล้วอยู่จริงไม่น้อยกว่า1ปีและการปรับปรุงบ้านเนี่ยก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่ดินนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายนะครับก็คือเป็นผู้สูงอายุยากจนมีบ้านเรือนชำรุดทรุดโทรมนะครับท่านก็จะมีสิทธิ์ที่จะขอรับเงินสนับสนุนในส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่าเงินช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุยากจนนะครับก็มี2กลุ่มกลุ่มที่1ก็ซ่อมแซมน้อยหน่อยได้วงเงิน 22,500 บาท และกลุ่มที่2ก็คือซ่อมแซมมากหน่อยได้วงเงินถึง 40,000 บาท นะครับก็เบื้องต้นไปติดต่อที่เทศบาลอบต.หรือว่าสำนักงานเขตในพื้นที่โดยใช้เอกสารในการยื่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านนะครับและหนังสือยินยอมให้ปรับปรุงบ้านอันนี้ถ้าในกรณีที่บ้านอยู่บนที่ดินของผู้อื่นก็ต้องให้เจ้าของที่ดินเขายินยอมให้มีการปรับปรุงด้วยนะครับเมื่อส่งเอกสารลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าที่เขาก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่า บ้านของท่านชำรุดทรุดโทรมจริงหรือไม่มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลไปพิจารณาเข้าที่ประชุมและถ้าอนุมัติก็จะดำเนินการจัดการให้กับท่านต่อไปนะครับก็เป็นเงินช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุยากจนได้สูงสุดไม่เกิน 40,000 บาทก็แจ้งไว้นะครับยังไงก็ไปติดต่อสอบถามเบื้องต้นได้ที่เทศบาลอบต.หรือว่าสำนักงานเขตในพื้นที่ครับ